ยลโฉมองค์พระปรางค์โบราณย้อนวันวานเมืองนนทบุรี พามูทั่วไทยไปกับดวงดีวันนี้ จะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ นั่นก็คือวัดปรางหลวง วัดเก่าแก่คู่เมืองนนท์กว่า หกร้อยห้าสิบ ปีนั่นเอง วัดเนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อย ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนต้นๆเลย ประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ สมัยของพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ที่เป็นผู้ตั้งกรุงอยุธยาเป็นราชธานี มีเรื่องเล่าว่าเดิมชื่อวัดหลวง เพราะช่วงนั้นพระเจ้าอู่ทองทรงอพยพผู้คนหนีโรคระบาดมาอยู่แถวนี้ โดยโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ หลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ทำจากอิฐถือปูนปิดทอง หน้าตักกว้างเก้าคืบ สมัยก่อนเดิมเป็นแบบอยุธยา คนในพื้นที่นับถือกันมาก เชื่อกันว่าหากใครอยากปลดหนี้สิน มาที่นี่ท่านจะช่วยให้เรามีเงิน และสามารถปลดหนี้สินได้ในเร็ววันเลยล่ะค่ะ รอบพระอุโบสถยังมีใบเสมาหินชนวน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหินกาบ ปักอยู่รอบพระอุโบสถ แต่ที่ยังสมบูรณ์อยู่ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้น จะตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถ เป็นของเก่าแก่สมัยอยุธยาจริงๆเลยค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงไฮไลท์ของวัดนี้ต้องยกให้องค์พระปรางเลยค่ะ เพราะเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ตัวฐานเนี่ยทำจากอิฐ ตัวเรือนธาตุทั้งสี่ด้านมีพระปูนปั้นสูงนูน ฝีมือช่างยุคโบราณของแท้เลยล่ะ โดยนักโบราณคดีได้บอกว่าโครงสร้างขององค์พระปรางที่นี่เจ๋งมาก เป็นแบบก่ออิฐสอดิน ยอดทรงเจดีย์เจ็ดชั้น ย่อมุมไม้ยี่สิบ ประดับลวดลายปูนปั้นละเอียดอ่อนทั้งองค์ ด้านในมีกรุแต่ไม่มีบันไดขึ้น ไม่มีประตูด้วย เป็นผนังทึบทั้งหมด และไฮไลท์สำหรับใครที่เกิดปีชง ก็สามารถมาแก้ปีชงได้โดยการนำดอกบัวมาถวายตามจำนวนอายุของเราค่ะ ก่อนถวายหากใครยังไม่พับดอกบัวมา ก็สามารถนั่งพับดอกบัวได้ที่โต๊ะนะคะ พื้นที่กว้างขวางมาก นั่งสบายค่ะ เมื่อพับดอกบัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสวดบทสวดที่ทางวัดเนี่ยเตรียมไว้ให้ พร้อมเดินวนพระปรางสามรอบ เมื่อวนเสร็จแล้วก็นำดอกบัวมาวางไว้ที่ฐานพระปรางได้เลยนอกจากนี้ทางด้านหลังของพระปรางยังมีพ่อปู่ชีวกโกมารภัจใครที่สุขภาพไม่ดีก็สามารถมาขอเรื่องสุขภาพให้แข็งแรงได้นะคะ และเมื่อเดินลึกเข้าไปอีกยังมีศาลของกุมารจุกจันทร์ ใครสายเสี่ยงโชคก็สามารถมาขอโชคลาภล้วงไหนำเลขกลับไปได้อีกด้วยค่ะหากใครที่ได้แวะเวียนมาจังหวัดนนท์อย่าลืมมายลโฉมองค์พระปรางเก่าแก่สถาปัตยกรรมโบราณคู่บ้านคู่เมืองกันนะ วัดปรางหลวงไม่ได้มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้กราบไหว้ แต่ยังมีเรื่องราวมากมายให้บอกเล่าได้ไม่รู้จบ